ชีคยัสซิมจะยังคงยืนยันราคาการประมูลไว้คงที่ที่ ห้าพัน ล้านปอนด์ตามเดิม ซึ่งจากกระแสข่าวที่ว่าจะเพิ่มเป็น หกพัน ล้านปอนด์นั้นเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากแมนยูมีมูลค่าทีมลดลง ซึ่งมาจากผลงานที่ไม่ดีขึ้น และยังมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น หนึ่งพัน ล้านปอนด์อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีสนามที่ต้องปรับปรุงและรีโนเวทใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่รั่ว ที่นั่งชมบนอัฒจันทร์นั้นก็ทรุดโทรม ด้วยสิ่งนี้จึงทำให้ท่านชีคยัสซิมนั้นมองว่าราคา ห้าพัน ล้านปอนด์นี้ก็พอเหมาะแล้ว และนอกจากนี้ข่าวการปรับโครงสร้างของท่านเซอร์จิม จากเดิมเทคโอเวอร์เปลี่ยนเป็นถือหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น เป็นการรวมหัวกับตระกูลเกลเซอร์ เพื่อกดดันให้ท่านชีคนั้นอัพราคาขึ้นจากเดิมเท่านั้น อันนี้ก็ตามรายงานของ เดอะไทม์ นะครับ ที่ได้ออกมารายงานนะทุกคน ก็